เอาครับเริ่มครับนี่ก็คือเติมน้ำมันโซล่านะเติมโซล่าก็เปิดเติมไปได้เลยจะมีกรองอยู่
น้ำมัน
พยายามอย่าถอดกรองเวลาเติมนะครับอ่าพอขั้นต่อไปก็คือหม้อน้ำนะหม้อน้ำ
คอยดูว่าน้ำ
ครับอ่าอ่าคือก่อนใช้ทุกครั้งนะ หนึ่งดูน้ำมันสองดูหม้อน้ำ
น้ำ
สามดูน้ำมันเครื่อง
เครื่อง
ครับ น้ำมันเครื่องก็เหมือนกับ รถยนต์
ต่อไปดู
นี่ผมเปลี่ยนมาแล้วนะ
ครับผม
ประมาณลิตรครึ่ง
ไป
มันจะอยู่ในโซนนี้
ครับผม
ถ้ายังติดในโซนนี้ไม่เป็นไรครับนะ ถ้าเติมก็เปิดฝาใหญ่นะ
เปิดฝาใหญ่เติมเลย
นี่จิ้ม ครับจิ้มเนี่ยจิ้มตัวนี้ครับนะ
ไม่ต้องถ่ายฮะ
ไม่ต้องถ่ายตัวนี้สักประมาณเดือน
อ๋อ
ถ่ายถ่ายตัวนี้นะ
อ๋อก็ปื๊ดเลย
ถ่ายตัวนี้ พอตัวนี้พอถอดปั๊บจะมีกรองเป็นตาข่ายเอามาล้างทางนี้ก็ใส่กลับ
ครับผม อืม
นะถ่ายตัวนี้ลิตรครึ่งทั้งหมดนะครับครับแล้วดูตรงนี้ถ้าสีแดงนี่น้ำมันเครื่องมีปัญหาแล้วแหละเครื่องต้องมีปัญหาต้องดูแล้ว
ครับ สีแดงแต่ว่ามันทับ ครับ ครับต้องเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงิน
ข้อเครื่องติดต้องเป็นสีน้ำมัน ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะตัวนี้เป็นเมืองหลาวมันถามแยกเฉยๆครับอ่าครับ
อ๋อมันดึงโชค
และตัวนี้เปิดบ้าง ถ้าในกรณีที่ฝุ่นเยอะๆบางทีฝุ่นเข้าไปติดหม้อน้ำรังผึ้ง
ครับ
เปิดมาถึงปัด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 น้ำฉีดก็ได้ กรองอากาศก็เหมือนว่าเปิดตัวนี้นะที่ผมบอกเปิดแล้วเปิดฝาชันนะครับนะ
กรองอากาศ
แล้วก็มีพวกน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
เบอร์เก้าสิบ
เบอร์เก้าสิบ
ครับ นี่จัดการเรียบร้อยแล้ว เติมรูใหญ่ เช็คตัวนี้ นี่
อ๋อครับผม
ครับนะอ่าจะเป็นเลนเลนเล็กเนี่ยเหมือนกันครับนะ
ครับผม โอเค
ไม่มีปัญหาครับ อืมแล้วก็ปิดครอบกลับตัวนี้มันใส่เครื่องมือไงนะ
อืม
แล้วก็ คือคนไม่ใช่เร็วเมื่อกี้เดี๋ยวต้องต้องขันออกมาใหม่จะถอดตัวพรวนให้ดู <laughs> ถ้าถ่ายวิดีโอมันได้ดูชัดๆหน่อย เอาระบบเกียร์ก่อนนะครับ
ผม
คัน control ซ้ายมือนี่เป็นการควบคุมการเดินนะ ตำแหน่งตรงกลางคือตำแหน่งว่าง ตำแหน่งปล่อยมาหน้าคือทำงาน
ทำงาน
ให้รถเดินครับนะ
เดินตามเกียร์
ครับแต่ถ้าดึงมาหลังสุดนี่ก็คือล็อก
ล็อกหยุดปะ
parking
อืม
ไม่ให้เคลื่อนไหวครับนะอ่าครับ
อืม
ปกติอยู่ตำแหน่งนี้ เข้าเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าได้เลย แต่ทุกครั้งนะเข้าเกียร์ต้องหยุดนะ
ต้องว่าง
ต้องต้องต้องเกียร์ว่าง
ต้องว่างอ่าต้องต้องมาว่างคลัตช์ว่างทุกครั้งเลยพอเข้าเกียร์สองต้องว่างก่อนเข้าเข้าเข้าครับ จะมีถอยหลังสองเดินหน้าถึงหกเกียร์ เกียร์ทำงานจริงนะหนึ่งสองสามเท่านี้เกียร์ทำงานนะอยู่ประมาณนี้
ครับ
สี่ห้าหกเดินทาง
ครับผมเดิน
เวลาเดินไปไกลๆครับแอร์
ไกล
แล้วเกียร์พรวนก็มีข้างบน high เร็ว ช้า จังหวะที่เข้าเกียร์พรวนนี่หมายความว่า ตัวนี้พรวนจะไม่ทำงานก่อนจนกว่าเราผลักตัวนี้ไปหน้า
ต้องจะปรับตัวนี้ไปหน้า
เพราะตัวนี้เป็นตัวบังคับชุดพรวน
อ๋อ
นะผลักไปหน้าปั๊บชุดพรวนทำงาน
มันจะวิ่ง
พอเราเจอหินหินหรือตอไม้ปั๊บเราหยุดเลย
หยุด
มันก็เดินเราวิ่งอ้อมได้ มันมีเฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นอื่นหยุดหมด
อ๋อ
เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวครับนะ แล้วก็ชุดพรวนนี่เราปรับหยาบได้ตัวนึง
อื
แหมแหมสูงต่ำเนี่ยพอเราเห็นว่าใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับ กับชุดตัวแล้วเนี่ยครับเราก็ล็อกไว้เลย พอล็อกไว้แล้วเราก็มาหมุนตัวนี้หา จะได้กินหรือกินตื้นนะแล้วก็ตัวนี้ขาค้ำหน้าครับนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาดูตัวนี้อยู่ตัวนึงตัวนี้มีสายพานสองเส้น ก็เล่นกับตัวนี้นะ สายพานหมุนให้ให้ให้ตึงสุดแล้วก็คลายมาสักรอบ
หมุนให้ตึงสุด
ครับ อ่าหมุนให้พอเริ่มตึงพอเริ่มตึงสปริงชนปั๊บ
ครับผม สปริงชน
คลายมาสักประมาณรอบครึ่ง
อ๋ออันนี้คือต้องทำบ่อยๆใช่ไหมครับไม่ต้องบ่อยครับ
อ่าครับ ไม่ต้องไม่ต้อง มันจะมีความรู้สึกว่าถ้ารถทำงานแล้วไม่ก็มีแรงเหมือนกับคลัตช์ลื่นนะครับอ่าเครื่องทำงานแต่ว่ารถไม่ไป
มันไม่ค่อยมีแรงอ๋อแปลว่าหย่อนแล้วครับผมอ่าโอเคครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้ครับนะ แล้วก็ฝานี้ถอดได้
ตอบได้ติดบูเล่
หามูเล่สามชั้นมาใส่ปั๊มน้ำได้เลย
บูเล่สามชั้นปั๊มน้ำได้
ปั๊มน้ำได้เลยครับ ไอ้อื่นก็ไม่ใช่มีอะไรครับมันมีการถอดโรตารี่
ครับผม
เดี๋ยวโรตารี่เดี๋ยวผมสอนดูที
ครับ
ต้องการนั้นใหม่ที